สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สมาชิกวุฒิสภานายสมชายแสวงการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่ากกต.รู้หรือยังแจกเงิน หนึ่งหมื่น สัญญาว่าจะให้น่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอาจถึงขั้นยุบพรรค ก่อนปราศัยหาเสียงพรรคการเมืองดังกล่าวมิได้ดำเนินการจัดทำนโยบายให้มีรายการครบถ้วนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองมาตรา ห้าสิบเจ็ด เสียก่อนโดยผู้สมัครและคณะกรรมการบริหารพรรคได้ประกาศนโยบายนั้นต่อสาธารณะอันเป็นกรณีถือได้ว่าเป็นการขัดหรือแย้งต่อนโยบายที่พรรคการเมืองยังไม่มีการจัดทำรายการ ถือเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสี่ เสนอให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด แก่กลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และเมื่อมิได้แสดงรายการแหล่งที่มาของเงินพรรคการเมืองจึงไม่อาจดำเนินนโยบายนั้นเนื่องจากขัดต่อกฎหมายหลายฉบับการกระทำดังกล่าวถือเป็นการหาเสียงด้วยวิธีการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดว่าพรรคการเมืองได้ดำเนินการวิเคราะห์และจัดทำนโยบายนั้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายพรรคการเมืองแล้ว อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง วงเล็บห้า เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนเสียงให้แก่พรรคการเมืองและผู้สมัครแบบแบ่งเขตของพรรคการเมืองเป็นเหตุให้การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการไต่สวนตามอำนาจหน้าที่ให้แล้วเสร็จโดยเร็วเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าได้กระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่ง การกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญคณะกรรมการต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองนั้น ด้วยความเป็นห่วงว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการกกต.ที่มีหน้าที่และอำนาจในการที่ต้องกำกับดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและต้องยึดหลักการเคร่งครัดตามกฎหมายมิใช่ปล่อยผ่านให้เรื่องนี้ล่าช้าและขยายเวลาได้ สามถึงสี่ ครั้งจนกว่าจะหาคำอธิบายมาตอบภายหลังจนหลุดข้อกล่าวหาหรือปล่อยคนกระทำผิดหลุดมือไปได้ น่าห่วงว่างานนี้อาจมีคนต้องรับผิดแทนประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ กกต.